สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำ Solution ในการเดินสาย UDP เพื่อใช้กับระบบกล้อง IP นะครับ พร้อมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงยี่ห้อ ASIT นะครับ เรามาเริ่มกันใน Solution แรกเลยนะครับ Solution แรกนะครับ เป็นกล้องแบบไม่รองรับเทคโนโลยี PoE นะครับ แล้วก็สวิตช์ก็เป็นแบบธรรมดา ซึ่งจากไดอะแกรมจะเห็นได้ว่านะครับ เดินสาย UDP นะครับ จากตัวสวิตช์ไปยังกล้องนะฮะ แล้วก็ทำการจ่ายไฟกับกล้องอีกต่างหากนะครับ ซึ่ง Solution นี้นะครับเหมาะสำหรับ หน้างานที่ไม่จะมีจำนวนกล้องที่ไม่มากนักนะครับ แล้วก็เป็นการลดต้นทุนในการที่จะซื้ออุปกรณ์เข้ามาใช้กับตัว Solution นี้ครับ Solution ถัดไปนะครับกล้องรองรับ PoE นะครับ แล้วก็เป็นแบบ PoE นะครับ ซึ่ง Solution นี้นะครับ จะเดินสาย UDP จากตัวสวิตช์นะฮะไปยังตัว กล้องที่รองรับเทคโนโลยี PoE นะครับ โดยที่ไม่ต้องเดินสายไฟไปจ่ายไฟเลี้ยงกับกล้องนะครับ เพราะเทคโนโลยี PoE นะครับคือการส่งสัญญาณภาพ แล้วก็จะส่งสัญญาณของ ไฟนะครับไปในสาย UDP เพียงเส้นเดียวนะครับ Solution นี้เหมาะสำหรับจำนวนกล้องที่มีจำนวนมากๆนะครับ เพราะว่าทำให้ประหยัดสายไฟนะครับในการที่จะ ติดตั้งนะครับผม ซึ่งสวิตช์ที่รองรับ Solution นี้นะครับในส่วนของ ASIT ก็มีอยู่หลายรุ่นนะครับ เช่นนะครับรุ่น ASIT สองศูนย์ห้าศูนย์ สี่ พี นะครับ รุ่น ASIT สองศูนย์เก้าศูนย์ แปด พี แล้วก็รุ่น ASIT สองหนึ่งหกหนึ่งหก พี เอฟ นะครับ Solution ถัดไปนะครับก็คือกล้องไม่รองรับ PoE นะครับแต่สวิตช์แบบ PoE นะครับ Solution นี้นะครับจะเป็นที่ต้องมีในส่วนของตัว PoE Splitter นะครับเข้ามาช่วยนะครับ ซึ่ง PoE Splitter นะครับคืออุปกรณ์ใช้ในการแยกไฟจาก PoE Switch นะฮะเพื่อจ่ายไฟกับกล้อง IP ที่ไม่รองรับเทคโนโลยี PoE ครับ จากไดแกรมนะครับก็สังเกตว่าเดินสาย UDP ไปยังตัว Splitter PoE นะครับแล้วก็ทำการแยกนะครับในส่วนของสัญญาณภาพ แล้วก็ในส่วนของไฟให้กับตัวกล้องที่ไม่รองรับสัญญาณ PoE นะครับ ซึ่ง Splitter ที่ใช้ใน Solution นี้นะครับก็คือรุ่น ASIT หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอส พี ครับ Solution ถัดไปนะครับก็คือกล้องรองรับ PoE แต่สวิตช์เป็นแบบธรรมดา Solution นี้นะครับเราต้องใช้ในส่วนของตัว PoE Injector นะครับเข้ามาช่วยนะครับ ซึ่ง PoE Injector นะครับคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการจ่ายไฟผ่านสาย UDP ไปยัง กล้อง IP ที่รองรับเทคโนโลยี PoE ครับ จากไดแกรมครับก็จะเห็นว่านะครับเราเดินสาย UDP ไปยังตัว Injector นะครับ แล้วก็ทำการแปลงสัญญาณนะครับ รวมแล้วก็จ่ายไฟนะครับผ่านสาย UDP ไปยังกล้องที่รองรับเทคโนโลยี PoE ครับ ซึ่ง Injector ใช้ใน Solution นี้นะครับก็คือรุ่น ASIT หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไอ เอ็น ครับ Solution ถัดไปนะครับก็คือกล้องไม่รองรับ PoE แล้วก็สวิตช์ก็เป็นแบบธรรมดาครับ แต่เราต้องการที่จะ ใช้งานเป็นแบบ PoE นะครับ Solution นี้นะครับก็ต้องใช้ในส่วนของทั้ง Splitter แล้วก็ Injector เข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งนะครับ จากไดแกรมก็จะเห็นว่า เราเดินสาย UDP นะครับไปยังตัว Injector ก่อนนะครับ เพื่อแปลงสัญญาณไฟเพื่อจ่ายไฟนะครับมาพร้อมกับสาย UDP มายังตัว Splitter นะครับ แล้วก็ทำการแยกสัญญาณอีกทีนะครับ เพื่อจ่ายให้กับกล้องที่ไม่รองรับสัญญาณ PoE ครับ ซึ่ง Solution นี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น Injector คือรุ่น เอ เอส ไอ ที หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไอ เอ็น แล้วก็ Splitter นะครับรุ่น เอ เอส ไอ ที หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอส พี ครับ Solution สุดท้ายนะครับก็คือการใช้งาน PoE Injector และ PoE Splitter แบบ Passive นะครับ ซึ่ง Solution นี้นะครับจะไม่แนะนำให้ใช้กับกล้องที่มีกำลังไฟเยอะๆ หรือพวกกล้องที่มีพวกอินฟราเรดนะครับ จาก Solution ก็จะเห็นนะครับว่า เดินสายนะครับจากสวิตช์นะครับไปยังตัว Injector ก่อนนะครับทำการจ่ายไฟกับ Injector แล้วก็เดินสายต่อไปสอง ยู พี ต่อไปนะครับไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตรนะครับ แล้วก็มีตัว splitter นะครับเพื่อแยกสัญญาณไฟออกจาก ตัวสายนะครับ แล้วก็จ่ายไฟกับกล้อง แล้วก็ตัวส่วนของสัญญาณกล้องนะครับ ซึ่ง Solution นี้นะครับใช้ เป็นตัว เอ เอส ไอ ที สามศูนย์หนึ่ง พี เอส นะครับ ครับเพียงเท่านี้นะครับท่านก็จะสามารถที่จะออกแบบนะครับในส่วนของตัวระบบกล้อง IP นะครับโดยใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงของ เอ เอส ไอ ที ได้แล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ